คุณลุงบุญมีในวัย 68 ปี เกือบเอาชีวิตไม่รอดเพราะไข่ 3 ฟองที่กินทุกเช้ามา 30 ปีครับ แกนึกว่าสุขภาพดีแต่กลับล้มฟุบเพราะเส้นเลือดหัวใจอุดตันรุนแรง วันนี้ผมจะมาเผย 10 ข้อผิดพลาดในการกินไข่ที่วัยเก๋าทำกันทุกวัน โดยเฉพาะข้อ 4 ที่เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจถึง 2 เท่า มาเช็คกันครับ ว่าคุณกำลังทำร้ายตัวเองอยู่หรือเปล่า ข้อที่ 10 การล้างไข่ก่อนเก็บ คุณลุงคุณป้าครับ ความผิดพลาดแรกที่หลายคนทำกันบ่อยมาก คือการนำไข่ไก่ ที่เพิ่งซื้อมาจากตลาด ไปล้างน้ำจนสะอาดก่อนจะนำไปแช่ในตู้เย็นครับ ในฐานะหมอ ผมอยากอธิบายให้ฟังว่า เปลือกไข่นั้นไม่ใช่ผิวที่ปิดสนิทนะครับ แต่มันมีรูพรุนเล็กๆ หลายพันรูที่ตามองไม่เห็น โดยธรรมชาติแล้วไข่จะมีสารเคลือบผิวบางๆ ที่เรียกว่า นาวลไข่ หรือคิวติเคิลสารตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนปราการด่านแรกที่ช่วยปิดรูพรุนบนเปลือกไข่ ไม่ให้แบคทีเรีย และสิ่งสกปรกมุดเข้าไปข้างในได้ครับ เมื่อเราเอาไข่ไปล้างน้ำสารเคลือบธรรมชาตินี้จะหลุดออกทันทีทำให้เชื้อซาลโมเนลลาซึ่งเป็นแบคทีเรียที่ทำให้ท้องร่วงรุนแรง สามารถแทรกซึมผ่านรูพรุนเข้าไปปนเปื้อนในไข่ขาวและไข่แดงได้อย่างง่ายดายสำหรับพวกเราในวัยที่อายุมากขึ้น ร่างกายไม่ได้ทนทานเหมือนเมื่อก่อนครับ ผนังลำไส้ของเราจะเริ่มบางลง และกรดในกระเพาะอาหารที่ใช้ฆ่าเชื้อโรคก็ลดน้อยลงตามธรรมชาติ เมื่อเราได้รับเชื้อซาลโมเนลลาเพียงเล็กน้อย ร่างกายจึงตอบสนองรุนแรงกว่าปกติมากครับ อาการที่เห็นได้ชัดคือ คุณลุงคุณป้าอาจจะรู้สึกปวดท้องบิด มีไข้ และอ่อนเพลียอย่างรุนแรง ซึ่งหลายคนมักจะเข้าใจผิดว่ามันคืออาการหวัดหรือปวดท้องทั่วไป แต่ความจริงมันคืออาการจากเชื้อแบคทีเรียที่ปนเปื้อนอยู่ในไข่ที่ดูสะอาดนั่นเองครับ มีงานวิจัยจากหน่วยงานความปลอดภัยด้านอาหารระบุไว้ชัดเจนครับว่าการล้างไข่ก่อนเก็บจะเพิ่มความเสี่ยงในการปนเปื้อนของเชื้อโรคได้มากกว่าการไม่ล้างหลายเท่าตัว ดังนั้นผมขอแนะนำว่าให้หยุดล้างไข่ทันทีที่กลับมาจากตลาดครับ ผมมีเคสของคุณป้าปราณีซึ่งเป็นคนไข้ของผมเอง ท่านรักความสะอาดมากและล้างไข่ทุกฟองก่อนแช่ตู้เย็นมาตลอดหลายปี คุณป้ามักจะบ่นว่าปวดท้องบ่อยๆ และท้องเสียบ่อยครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุ จนกระทั่งผมแนะนำให้ลองเปลี่ยนวิธีเก็บไข่ใหม่ อาการปวดท้องเหล่านั้นก็หายไปอย่างน่าอัศจรรย์ครับ วิธีที่ถูกต้องและปลอดภัยที่สุดคือ ให้คุณลุงคุณป้าเก็บไข่ไว้ในแผงเดิมของมันครับ เพราะแผงไข่จะช่วยลดการกระแทกและป้องกันกลิ่นจากอาหารอื่นเข้าไปในไข่ด้วย และที่สำคัญที่สุดคือ ห้ามล้างไข่จนกว่าจะถึงเวลาที่จะนำไข่มาปรุงอาหารจริงๆเท่านั้นครับ ข้อที่ 9 การแช่ไข่ไว้ที่ประตูตู้เย็น ความผิดพลาดต่อมาเป็นเรื่องของสถานที่ที่เราวางไข่ครับ คุณลุงคุณป้าลองสำรวจตู้เย็นที่บ้านดูนะครับว่าเราแช่ไข่ไว้ตรงไหน ถ้าเป็นตรงช่องวางไข่ที่ประตูตู้เย็น ผมอยากให้ย้ายออกทันทีครับ ประตูตู้เย็นคือจุดที่อุณหภูมิแกว่งไปมามากที่สุดครับ เพราะทุกครั้งที่เราเปิดประตูเพื่อหยิบน้ำหรือหยิบกับข้าว อากาศร้อนจากข้างนอกจะเข้าไปปะทะโดยตรง สิ่งที่ตามมาคือความชื้นที่เกาะบนเปลือกไข่ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นให้เชื้อราและแบคทีเรียเติบโตได้ดีมาก นอกจากนี้การเปิดและปิดประตูตู้เย็นบ่อยๆ ยังทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือน ที่อาจทำให้เปลือกไข่เกิดรอยร้าวขนาดเล็กที่มองไม่เห็น ซึ่งเป็นทางเข้าของสิ่งสกปรกครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น ระบบการฟื้นตัวของร่างกายจะช้าลงครับ การได้รับอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อโรคจากอุณหภูมิที่ไม่คงที่ จะทำให้เราเกิดอาการอาหารเป็นพิษได้ง่าย คุณลุงคุณป้าอาจจะรู้สึกคลื่นไส้ มึนหัว หรือถ่ายท้องบ่อยขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังพยายามขับสารพิษออก แต่มันจะทำให้ร่างกายเราสูญเสียน้ำและเกลือแร่ไปมาก จนเกิดภาวะช็อกได้ครับ ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ยืนยันครับว่า การเก็บไข่ในอุณหภูมิที่คงที่จะช่วยยืดอายุของไข่ และรักษาโปรตีนข้างในให้มีคุณภาพดีที่สุด ดังนั้นการเปลี่ยนที่วางไข่เนี่ยจึงไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยครับ ผมเคยเห็นคุณลุงสมศักดิ์ดิ ซึ่งแช่ไข่ไว้ที่ประตูตู้เย็นมาตลอด แกบอกว่าไข่มักจะเสียเร็วและมีกลิ่นแปลกๆจนแกต้องทิ้งอยู่บ่อยๆ หลังจากที่ผมแนะนำให้แกย้ายแผงไข่ไปวางที่ชั้นกลางของตู้เย็น ปัญหากลิ่นและการเสียของไข่ก็หมดไปครับ วิธีที่ผมแนะนำคือ ให้คุณลุงคุณป้าแช่ไข่ไว้ที่ชั้นวางตรงกลางหรือชั้นล่างสุดของตู้เย็นครับ ตรงนั้นอุณหภูมิจะนิ่งและเย็นที่สุด โดยพยายามคุมให้อยู่ที่ประมาณ 1 ถึง 4 องศาเซลเซียส แผงไข่ที่มากับตู้เย็น ถ้ามันอยู่ที่ประตูก็ไม่ต้องไปใช้มันครับ ให้วางไข่ในกล่องพลาสติกที่มีฝาปิดหรือวางทั้งแผงกระดาษไว้ ด้านในสุดจะดีที่สุดครับ ข้อที่ 8 การกินไข่แดงที่ไม่สุก เช่นไข่ลวก หรือไข่ดาวเยิ้มๆ ข้อนี้ผมรู้ครับว่าเป็นของโปรดของคุณลุงคุณป้าหลายท่าน โดยเฉพาะการกินไข่ลวกกับกาแฟในตอนเช้า หรือไข่ดาวที่ไข่แดงยังเยิ้มๆ ราดบนข้าวสวยร้อนๆ แต่นี่คือความเสี่ยงอันดับต้นๆสำหรับวัยเก่าเลยครับ ไข่แดงที่ไม่สุกสนิทอาจจะมีเชื้อซาลโมเนลลาที่ยังมีชีวิตอยู่ ครับ ความร้อนที่น้อยเกินไปไม่สามารถฆ่าเชื้อตัวนี้ให้ตายได้สำหรับวัยรุ่น เขาอาจจะแค่ท้องเสียถอดใจไม่กี่วัน แต่สำหรับผู้สูงอายุภูมิคุ้มกันของเราลดลงตามวัยครับ และที่สำคัญที่สุดคือ กรดในกระเพาะอาหารของคนอายุ 60 ปีขึ้นไป จะมีความเป็นกรดลดน้อยลงทำให้ไม่สามารถกำจัดแบคทีเรียที่ปนเปื้อนมากับไข่ลวกได้ดีเหมือนตอนเป็นหนุ่มสาวครับ อาการติดเชื้อในผู้สูงอายุจะรุนแรงกว่ามากครับ คุณลุงคุณป้าอาจจะมีไข้สูงหนาวสั่น ท้องร่วงอย่างหนักจนร่างกายขาดน้ำรุนแรง และอาจส่งผลต่อการทำงานของไตได้ครับ ตามข้อมูลจากศูนย์ควบคุมและป้องกันโรค ระบุว่า ผู้สูงอายุคือกลุ่มเสี่ยงที่สุดที่จะต้องเข้ารับการรักษาในห้องฉุกเฉิน จากการกินไข่ที่ไม่สุกครับ ผมอยากให้คุณลุงคุณป้าตัดใจจากไข่ดาวเยิ้มๆแล้วหันมาปรุงไข่ให้สุกจนทั้งไข่ขาวและไข่แดงแข็งตัวดีครับ เพราะความร้อนที่อุณหภูมิประมาณ 71 องศาเซลเซียสขึ้นไปเท่านั้น ถึงจะรับประกันได้ว่าแบคทีเรียอันตราย จะถูกกำจัดไปจนหมด คุณตาบุญมีที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นคลิป ก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ชอบกินไข่ลวกทุกเช้าครับ แกเชื่อว่ามันคือยาโดปที่ทำให้มีกำลัง จนกระทั่งวันที่แกต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะติดเชื้อในกระแสเลือดจากการกินไข่ที่ไม่สุกนั่นเอง หลังจากนั้นแกจึงเปลี่ยนมากินไข่ต้มสุกแทน ซึ่งให้โปรตีนเท่ากันแต่ปลอดภัยกว่ากันมากครับ ทางออกง่ายๆ คือการทำให้สุกครับ ถ้าจะทอดไข่ดาวก็ให้กลับด้านทอดจนไข่แดงสุกดี หรือถ้าชอบไข่ต้มก็ให้ต้มจนไข่แดงไม่เป็นน้ำไหลออกมาครับ ส่วนท่านที่ชอบรสสัมผัสที่นุ่มนวลผมแนะนำให้ทำเป็นไข่ตุ๋นแทนครับ ไข่ตุ๋นจะมีความนุ่มคล้ายไข่ลวก แต่ผ่านความร้อนจนสุกทั่วถึง ดีต่อระบบย่อยอาหารและปลอดภัยต่อร่างกายของคุณลุงคุณป้าแน่นอนครับ ข้อที่ 7 การวางไข่ที่ปรุงสุกแล้วทิ้งไว้ข้างนอกนานเกินไป เรื่องนี้มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ ในงานทำบุญบ้านหรืองานเลี้ยงรวมญาติครับ คุณลุงคุณป้าหลายท่านคงเคยเห็นจานไข่พะโล้หรือไข่ต้มที่วางอยู่บนโต๊ะอาหารตั้งแต่เช้ายันบ่ายใช่ไหมครับ ความจริงที่น่ากลัวคือ อากาศในเมืองไทยเรานั้นร้อนมากครับ เมื่อไข่ที่สุกแล้ววางอยู่ในอุณหภูมิห้อง เชื้อแบคทีเรียจะเจริญเติบโตได้เร็วอย่างที่พวกเราคาดไม่ถึงเลยครับ ในทางวิทยาศาสตร์ เรามีจุดที่เรียกว่าเขตอันตรายครับ นั่นคืออุณหภูมิระหว่าง 4 องศาถึง 60 องศาเซลเซียส ในสภาวะแบบนี้เชื้อโรคจะแบ่งตัวทวีคูณทุกๆ 20 นาทีครับ หากวางจานไข่ทิ้งไว้นาน 3 ชั่วโมง แบคทีเรียอาจเพิ่มจำนวนขึ้นเป็นล้านตัวเลยครับสำหรับร่างกายของผู้สูงอายุที่ระบบการย่อยอาหาร และการเผาผลาญเริ่มทำงานช้าลง การจัดการกับเชื้อโรคเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสมากครับ อาการที่พวกเรามักจะเจอคือการคลื่นไส้ อาเจียน หรือท้องเสียอย่างรุนแรงครับสำหรับวัยเก่าอย่างเรา สิ่งที่น่ากังวลที่สุดไม่ใช่แค่การปวดท้องครับ แต่มันคือการสูญเสียน้ำและเกลือแร่ในร่างกายอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อยาโรคหัวใจ หรือยาความดันที่กินอยู่เป็นประจำทำให้หัวใจเต้นผิดจังหวะหรือวูบหมดสติได้เลยครับ ข้อมูลจากหน่วยงานสาธารณสุขยืนยันครับว่า ผู้สูงอายุมีสัดส่วนการเข้าโรงพยาบาลจากอาการอาหารเป็นพิษสูงกว่าวัยอื่นอย่างเห็นได้ชัดครับ ผมอยากให้คุณลุงคุณป้าเข้มงวดกับเรื่องนี้ครับ หากทำอาหารเสร็จแล้วยังไม่ได้กินทันที หรือกินเหลือ ให้รีบเก็บเข้าตู้เย็นภายใน 2 ชั่วโมงครับ แต่ถ้าวันไหนอากาศร้อนจัดเหมือนช่วงหน้าร้อนของบ้านเราที่อุณหภูมิสูงกว่า 32 องศาเซลเซียส ต้องรีบเก็บภายใน 1 ชั่วโมงเท่านั้นครับ หากจำเป็นต้องวางโชว์ในงานเลี้ยง ผมแนะนำให้ใช้ถาดอุ่นอาหารที่รักษาความร้อนให้สูงกว่า 60 องศาเซลเซียสตลอดเวลาครับ เหมือนกรณีของป้ามาลีครับ ท่านจัดงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่และทำไข่ลูกเขยไว้เต็มถาดวางทิ้งไว้บนโต๊ะตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเพราะเสียดายของ ปรากฏว่าคืนนั้นคุณป้าต้องหามส่งโรงพยาบาล เพราะร่างกายขาดน้ำอย่างหนักจากการท้องร่วงครับ ดังนั้นทางออกที่ปลอดภัยที่สุดคือ กินอาหารที่ปรุงสุกใหม่ๆเสมอครับ ถ้ากินไม่หมดอย่าเสียดายที่จะรีบแช่เย็นไว้ก่อน แล้วค่อยเอามาอุ่นร้อนจัดๆก่อนกินในมื้อถัดไปครับ ข้อที่ 6 การละเลยวันหมดอายุโดยใช้การดมกลิ่นเป็นเกณฑ์ ข้อนี้เป็นความเข้าใจผิดที่อันตรายมากครับ คุณลุงคุณป้าหลายท่านมักจะคิดว่าไข่ลูกนี้ยังดูดีอยู่เลย กลิ่นก็ไม่เหม็น แสดงว่ายังกินได้ แต่ความจริงคือเชื้อแบคทีเรียบางชนิดไม่มีกลิ่นและไม่มีสีครับ มันสามารถแฝงตัวอยู่ในไข่ได้ แม้ว่าเปลือกจะดูปกติก็ตาม เมื่อเราอายุมากขึ้น ประสาทสัมผัสเรื่องการดมกลิ่นและการมองเห็นของเราจะลดลงตามธรรมชาติครับ บางครั้งไข่เริ่มเสียแล้ว แต่เรากลับไม่ได้กลิ่นเหม็นเหมือนที่เคยได้ยินในตอนหนุ่มสาว สิ่งที่น่ากลัวคือเปลือกไข่มีรูพรุนเล็กๆมากมายครับ ยิ่งเก็บไว้นานเท่าไหร่ แบคทีเรียจากภายนอกก็ยิ่งมีโอกาสมุดเข้าไปสะสมข้างในมากขึ้นเรื่อยๆ แม้วันหมดอายุที่ระบุไว้ข้างกล่องจะยังไม่ถึง แต่ถ้าการเก็บรักษาไม่ดี ไข่ก็อาจจะเสียก่อนเวลาได้ครับ อาการเบื้องต้นที่แสดงว่าร่างกายได้รับไข่ที่เริ่มบูดเสีย คือการปวดมวนท้อง มีลมในท้องเยอะ หรือรู้สึกปวดหัวตึบๆ คล้ายจะเป็นไข้ครับ หลายคนมักจะโทษว่าเพราะตัวเองแก่ตัวลง ระบบย่อยไม่ดี แต่จริงๆ แล้วมันคือการอักเสบในลำไส้จากแบคทีเรียที่สะสมอยู่ในไข่เก่าครับ งานวิจัยทางการแพทย์เตือนไว้เสมอครับว่า การกินไข่ที่เสื่อมสภาพในผู้สูงอายุ เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อในกระแสเลือดได้มากกว่าคนทั่วไปครับ ผมขอแนะนำให้คุณลุงคุณป้าเลิกเชื่อจมูกตัวเองเพียงอย่างเดียวครับ ให้ตรวจสอบวันที่ผลิตและวันหมดอายุบนบรรจุภัณฑ์ทุกครั้งก่อนซื้อ และถ้าเป็นไปได้สำหรับท่านที่อยู่คนเดียวหรืออยู่กันแค่2ตายาย ให้เลือกซื้อไข่แผงเล็กๆ ขนาด 6 หรือ 10 ฟองก็พอครับ เพื่อให้มั่นใจว่าจะได้กินไข่ที่สดใหม่อยู่เสมอ ผมมีวิธีทดสอบความสดที่ง่าย และแม่นยำกว่าการดมกลิ่น มาฝากครับให้คุณลุงคุณป้านำไข่ไปใส่ในชามที่มีน้ำสะอาดครับ ถ้าไข่จมราบไปกับก้นชาม แสดงว่าไข่สดมากครับ ถ้าไข่ตั้งชันขึ้นมาแต่ยังจมอยู่ แสดงว่าเริ่มเก่าแล้ว แต่ยังพอใช้ได้ ให้รีบปรุงให้สุกจัดครับ แต่ถ้าไข่ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำแม้เพียงนิดเดียว ให้หยิบไปทิ้งทันทีครับ นั่นคือสัญญาณว่าก๊าซจากการเน่าเสียสะสมอยู่ข้างในจนเต็มแล้ว อย่าฝืนกินเด็ดขาดครับ ข้อที่ 5 การปรุงไข่ด้วยเนยหรือน้ำมันปริมาณมากเกินไป เรากำลังเข้าสู่ 5 อันดับสุดท้ายที่อันตรายต่อหัวใจที่สุดครับ ข้อนี้คือเรื่องของความเคยชินในการทำอาหารครับ คุณลุงคุณป้าหลายท่านโตมากับยุคที่การเจียวไข่ต้องฟูๆกรอบๆน้ำมันท่วมๆหรือการดาวไข่ที่ต้องใส่เนยเยอะๆเพื่อความหอมอร่อย แต่สำหรับร่างกายในวัยเกษียณ พฤติกรรมนี้เหมือนกับการเติมฟืนเข้ากองไฟของโรคหัวใจครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าไข่ไก่ 1 ฟองมีคอเลสเตอรอลประมาณ 186 มิลลิกรัม ซึ่งทั้งหมดรวมตัวกันอยู่ที่ไข่แดงครับ ลำพังแค่ตัวไข่แดงเองก็มีไขมันพอสมควรอยู่แล้ว แต่พอเราเติมน้ำมันปาล์มหรือเนยลงไปทอด เรากำลังเพิ่มไขมันอิ่มตัวมหาศาล เข้าไปในจานอาหารครับ เมื่ออายุมากขึ้น หลอดเลือดของเราจะเริ่มแข็งตัวและยืดหยุ่นน้อยลง ตามธรรมชาติไขมันที่เกินมาเหล่านี้จะเข้าไปจับเป็นตะกรันตามผนังหลอดเลือดทำให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงหัวใจและสมองได้ลำบากขึ้นครับ อาการที่พบได้บ่อยเนี่ยคือการรู้สึกแน่นหน้าอก อึดอัดหลังมื้ออาหาร หรือความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นหลังจากกินของมันๆครับ สมาคมโรคหัวใจแห่งอเมริกา มีคำแนะนำชัดเจนครับว่าเราควรจำกัดไขมันอิ่มตัวให้น้อยที่สุดในแต่ละวัน ไข่ดาวที่ทอดจนกรอบไหม้ในน้ำมันท่วมๆเพียงฟองเดียว อาจมีไขมันเกินกว่าที่ร่างกาย คุณลุงคุณป้าจะรับไหวใน1วันนะครับ วิธีแก้ไขที่ง่ายที่สุดและดีต่อใจจริงๆ คือการเปลี่ยนวิธีปรุงครับ หากยังชอบไข่ดาวอยู่ ให้ลองเปลี่ยนมาใช้กระทะเทฟลอนที่ติดแน่นยาก แล้วใช้การพ่นละอองน้ำมันเพียงเล็กน้อยแทนครับ หรือถ้าจะให้ดีกว่านั้น ลองเปลี่ยนมาใช้ไข่ต้ม ไข่ตุ๋น หรือไข่น้ำ ซึ่งไม่ต้องใช้น้ำมันเลยแม้แต่หยดเดียวครับ หากคิดถึงความหอมของเนย ให้ใส่เพียงปลายนิ้ว เพื่อเอาแค่กลิ่น หลังจากปรุงเสร็จแล้ว แทนการใช้เนยเป็นหลักในการทอดครับ เหมือนกับลุงบุญมีที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นครับ แกชอบกินไข่ทอดเนยมากจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด หลังจากหมอเตือน ลุงบุญมีเปลี่ยนมาใช้น้ำมันมะกอกเพียงเล็กน้อย แทนน้ำมันพืชแบบเดิม และสลับไปกินไข่ต้มบ่อยขึ้น ผลคือระดับไขมันในเลือดของแกดีขึ้นอย่างมากภายในเวลาไม่กี่เดือนครับ จงจำไว้ครับว่ารสชาติที่อร่อยเพียงชั่วครู่ในปาก อาจไม่คุ้มกับความเหนื่อยล้าของหัวใจที่ต้องแบกรับไขมันส่วนเกินเหล่านั้นครับ ลองเปลี่ยนมาใช้วัตถุดิบธรรมชาติอย่างผักสดหรือสมุนไพรมาเพิ่มรสชาติแทนการใช้ไขมันสิครับ แล้วคุณลุงคุณป้าจะรู้ว่าอาหารสุขภาพที่อร่อยและปลอดภัยมีอยู่จริงครับ ข้อที่ 4 การกินไข่มากเกินไปต่อสัปดาห์ คุณลุงคุณป้าครับ ความผิดพลาดนี้คือหนึ่งในสิ่งที่อันตรายที่สุด และมีผลการวิจัยรองรับชัดเจนครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินว่าการกินไข่วันละฟองนั้นดีต่อร่างกาย แต่สำหรับวัยเกษียณอย่างพวกเรา ความจริงนั้นอาจจะต่างออกไปจากที่เคยเข้าใจครับ งานวิจัยขนาดใหญ่จากวารสารสมาคมการแพทย์อเมริกัน หรือ JAMA ได้ทำการติดตามข้อมูลสุขภาพของผู้ใหญ่เกือบ 30,000 คน พบสิ่งที่น่าตกใจมากครับ เขาพบว่าทุกๆ ครึ่งฟองของไข่ไก่ที่กินเพิ่มขึ้นต่อวัน จะสัมพันธ์กับความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจที่สูงขึ้นถึง6%และเพิ่มความเสี่ยงในการเสียชีวิตจากทุกสาเหตุได้ครับ สาเหตุสำคัญมาจากคอเลสเตอรอลในไข่แดง และสารตัวหนึ่งที่ชื่อว่า TMAO ครับทำไมเรื่องนี้ถึงกลายเป็นพิษต่อร่างกายในวัยเกษียณ นั่นเป็นเพราะกลไกการทำงานของร่างกายที่เปลี่ยนไปครับ เมื่อเราอายุมากขึ้น แบคทีเรียในลำไส้ของเราจะเปลี่ยนสารอาหารที่มีมากในไข่แดงให้กลายเป็นสาร TMAO ได้ง่ายกว่าวัยหนุ่มสาวครับ สารตัวนี้จะเข้าไปกระตุ้นให้เกิดการอักเสบในหลอดเลือด และทำให้แผ่นไขมันไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดจนแข็งตัว และตีบตันครับ ซึ่งหลอดเลือดของคนวัย 60 ปีขึ้นไปนั้น ไม่ได้ยืดหยุ่นและทนทานเหมือนเดิมอีกแล้วครับ หากคุณลุงคุณป้าเริ่มรู้สึกว่าช่วงนี้เหนื่อยง่ายกว่าปกติ มีอาการแน่นหน้าอกเป็นพักๆหรือไปตรวจเลือดแล้วพบว่าค่าไขมันเลวพุ่งสูงขึ้น ทั้งที่ก็ระวังเรื่องของทอดแล้ว นั่นอาจเป็นสัญญาณเตือนว่าร่างกายกำลังได้รับคอเลสเตอรอลจากไข่แดงมากเกินไปจนระบบหลอดเลือดรับไม่ไหวครับ มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยืนยันชัดเจนครับว่า ผู้ที่กินไข่มากกว่า 1 ฟองต่อวัน มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองสูงกว่าคนที่กินน้อยกว่าถึง 2 เท่าครับ ผมจึงขอแนะนำให้คุณลุงคุณป้าเริ่มปรับเปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ครับ ให้หยุดการกินไข่ทั้งฟองทุกวัน แล้วหันมาจำกัดการกินไข่แดงให้เหลือเพียง 3 ถึง 4 ฟองต่อสัปดาห์ก็เพียงพอแล้วครับ ส่วนในวันที่อยากกินไข่เพิ่ม ผมแนะนำให้ใช้เฉพาะไข่ขาวแทนครับ เพราะไข่ขาวคือโปรตีนบริสุทธิ์ คุณภาพสูงที่ไม่มีคอเลสเตอรอลและไม่มีสาร TMAO เลยครับ แม้ว่าไข่จะเป็นอาหารที่มีคุณค่าสูง แต่ในวัยนี้ ความพอดีคือกุญแจสำคัญที่สุดของการมีอายุยืนครับ ผมมีเคสของเพื่อนลุงบุญมีท่านหนึ่งครับ แกชื่อลุงชัย ลุงชัยเป็นคนรักสุขภาพมากและกินไข่ดาวทุกเช้าวันละ2 ฟองเพราะเชื่อว่าได้โปรตีนดี จนสุดท้ายแกต้องเข้ารับการผ่าตัดทำบอลลูนหัวใจเพราะเส้นเลือดอุดตันรุนแรงครับ หลังจากนั้นลุงชัยเปลี่ยนมาใช้ไข่ขาวแทนไข่แดง ผลเลือดของแกเนี่ยก็กลับมาดีขึ้นอย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่เดือนครับ ใครที่ได้ยินข้อมูลข้อนี้แล้วรู้สึกตกใจ หรือเพิ่งรู้ว่าเรากินเยอะเกินไป ช่วยพิมพ์คำว่าว้าวลงในคอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับ เพื่อเป็นสัญญาณว่า คุณลุงคุณป้าได้รับรู้ข้อมูลที่สำคัญนี้แล้วครับ ข้อที่ 3 การลืมดูเรื่องปฏิกิริยากับยาที่กินอยู่ประจำมาถึงข้อที่ 3 ซึ่งเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามไปอย่างไม่น่าเชื่อครับ นั่นคือการกินไข่โดยไม่ได้สังเกตว่ามันไปรบกวนยาประจำตัวที่คุณลุงคุณป้ากินอยู่หรือไม่ครับ คุณลุงคุณป้าส่วนใหญ่ในวัยนี้มักจะมีโรคประจำตัว และต้องกินยาใช่ไหมครับ ยาบางชนิดทำงานขัดแย้งกับสารอาหารในไข่โดยตรงครับ เช่น ยากลุ่มสแตตินที่ใช้ลดไขมันในเลือด ถ้าเรากินยาเพื่อพยายามลดคอเลสเตอรอลแต่ยังคงกินไข่แดงที่มีคอเลสเตอรอลสูงเข้าไป ปริมาณมากทุกวันฤทธิ์สถิตของยาก็จะถูกหักล้างไปโดยปริยายทำให้ยาทำงานได้ไม่เต็มที่ครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของยาละลายลิ่มเลือดเช่นวาฟารินหรือคูมาดินครับ ในไข่แดงมีวิตามินเคซึ่งมีบทบาทสำคัญในการแข็งตัวของเลือด หากคุณลุงคุณป้ากินไข่ในปริมาณที่ไม่สม่ำเสมอ บางอาทิตย์กินเยอะบางอาทิตย์ไม่กินเลย ระดับของวิตามินเคที่สวิงไปมาจะไปรบกวนการทำงานของยาทำให้เลือดข้นเกินไปจนเสี่ยงลิ่มเลือดอุดตันหรือใสเกินไปจนเลือดออกไม่หยุดได้ครับสาเหตุที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าตับและระบบย่อยอาหารของผู้สูงอายุไม่ได้ทำงานรวดเร็วและแม่นยำเหมือนเดิมครับการที่ร่างกายต้องประมวลผลทั้งยาเคมีและสารอาหารเข้มข้นจากไข่พร้อมกันอาจทำให้เกิดภาวะที่ร่างกายสับสนในการดูดซึมสารอาหารและยาครับสัญญาณที่บอกว่ายาอาจมีปัญหากับอาหารที่กินคือการที่ค่าเลือดจากการตรวจสุขภาพมันขึ้นขึ้นลงลงไม่นิ่งสักที หรือบางครั้งคุณลุงคุณป้าอาจจะมีอาการเลือดออกตามไรฟันง่ายขึ้นหรือมีรอยเขียวช้ำตามตัวโดยไม่ทราบสาเหตุทั้งที่กินยาตามหมอสั่งเป๊ะครับมีการศึกษาทางเภสัชวิทยา พบว่าแคลเซียมในไข่เนี่ยยังสามารถไปจับตัวกับยาปฏิชีวนะ บางชนิดทำให้ยาเหล่านั้นไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ผลที่ตามมาคือการรักษาอาการติดเชื้อไม่ได้ผลเท่าที่ควรครับดังนั้นผมขอให้คุณลุงคุณป้าปฏิบัติแบบนี้ครับทุกครั้งที่ไปหาหมอและได้รับยาตัวใหม่ให้ถามคุณหมอหรือเภสัชกรให้ชัดเจนทันทีว่า ยาตัวนี้มีข้อควรระวังกับการกินไข่ไหม และสำหรับท่านที่ต้องกินยาปฏิชีวนะผมแนะนำให้เว้นระยะห่างจากการกินไข่อย่างน้อย2ชั่วโมงครับทั้งก่อนและหลังกินยาเพื่อเปิดทางให้ยาได้ถูกดูดซึมเข้าไปทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพครับการกินไข่เป็นเรื่องที่ดีและมีประโยชน์ครับแต่ต้องรู้จักดูจังหวะเวลาให้ถูกต้องเพื่อให้สอดคล้องกับยาประจำตัวของเราด้วย เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของตัวคุณลุงคุณป้าเองครับข้อที่2การกินไข่คู่กับเพื่อนตัวร้ายอย่างกุนเชียงหรือขนมปังทาเนยคุณลุงคุณป้าครับปัญหามักไม่ได้อยู่ที่ไข่แต่อยู่ที่สิ่งที่กินคู่กันครับ การทานไข่คู่กับของมันๆอย่างกุนเชียงหรือเนยคือระเบิดโซเดียมและไขมันที่ทำให้ความดันพุ่งสูงและหลอดเลือดอักเสบได้ง่ายมากยิ่งอายุมากขึ้นหลอดเลือดเรายิ่งเปราะบาง หากรู้สึกแน่นหน้าอกหรือตัวบวมน้ำนั่นคือสัญญาณเตือนครับ งานวิจัยยืนยันว่าการกินเนื้อสัตว์แปรรูปคู่กับไข่ เพิ่มเสี่ยงโรคหัวใจวายและมะเร็งลำไส้ในผู้สูงอายุครับ ผมแนะนำให้หยุดกินคู่กับของมันและเปลี่ยนมาทานคู่กับผักนึ่งหรืออะโวคาโดแทนเหมือนลุงสมชายที่ความดันลดลงทันที เมื่อเลิกกินไข่คู่กับกุนเชียงครับการทานคู่กับผักจะช่วยขับโซเดียมและล้างไขมันออกจากร่างกายได้ดีที่สุดครับข้อที่1 การเชื่อว่ากินแค่ไข่ก็ได้รับโปรตีนเพียงพอแล้ว ข้อที่สำคัญที่สุดคือ ความเชื่อที่ว่าไข่คือแหล่งโปรตีนเดียวที่พอครับ ความจริงคือไข่2ฟองให้โปรตีนแค่ 12 กรัม แต่ร่างกายพวกเราต้องการถึง 30 กรัมต่อมื้อเพื่อป้องกันภาวะกล้ามเนื้อลีบฝ่อครับ เมื่ออายุเกิน 60 การดูดซึมโปรตีนจะแย่ลงมาก หากกินไม่พอแขนขาจะเริ่มลีบและล้มง่ายครับ งานวิจัยย้ำว่าผู้สูงอายุที่ทานโปรตีนหลากหลายแหล่ง จะมีร่างกายแข็งแรงกว่าครับ ดังนั้นอย่าหวังพึ่งแค่ไข่เพียงอย่างเดียว ให้เริ่มเพิ่มการกินปลา เต้าหู้หรือถั่วต้มในมื้ออาหารด้วยครับ เหมือนป้าอาเรียที่กลับมาเดินเหินคล่องแคล่ว เพราะทานโปรตีนที่หลากหลายขึ้น การทานโปรตีนหลายชนิดช่วยให้ร่างกายได้รับสารอาหารครบถ้วน และช่วยให้คุณลุงคุณป้ามีอายุที่ยืนยาวครับ สุดท้ายนี้สุขภาพดีเริ่มที่การกินครับ ลุงบุญมีเปลี่ยนได้ คุณลุงคุณป้าก็ทำได้ แค่ทานไข่ให้ถูกวิธีและหลากหลายขึ้น วันนี้ตั้งใจจะปรับเรื่องไหนพิมพ์บอกหมอในคอมเมนต์นะครับ และฝากกดติดตามเพื่อร่วมเป็นครอบครัวคนรักสุขภาพ และแชร์ต่อให้คนที่คุณรักด้วย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขในทุกวันนะครับ สวัสดีครับ